หนูจ๊ะหนูจ๊ะหนูจ๋า ทิ้งขยะให้ทิ้งลงถัง จงระวังอย่าทิ้งทั่วไป บ้านเมืองสกปรกน่าละอาย เด็กๆทั้งหลายทิ้งขยะลงถังเอ่ย หนูจ๊ะหนูจ๊ะหนูจ๋า ทิ้งขยะให้ทิ้งลงถัง จงระวังอย่าทิ้งทั่วไป บ้านเมืองสกปรกน่าละอาย เด็กๆทั้งหลายทิ้งขยะลงถังเอ่ย
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับห้องเรียนออนไลน์ชั้นอนุบาลปีที่3/1 กลับมาพบกับคุณครูก้อย คุณครูละออทิพย์ กุขุนทศอีกครั้งนะคะ ในสัปดาห์นี้เรายังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ชุมชนของเรา เด็กๆยังจำได้ใช่ไหมคะ เพลงที่เด็กๆได้ยินไปเมื่อต้นคลิปนั้นชื่อเพลงว่าทิ้งขยะ แต่ถังขยะมีหลายสีเหลือเกิน มีเด็กๆคนไหนบ้างนะ พอจะรู้ไหมคะว่าแต่ละสีแต่ละใบใช้ทิ้งขยะประเภทไหนกันเอ่ย วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้การคัดแยกขยะค่ะ เด็กๆคนไหนพร้อมแล้วไปเลยค่ะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลย
วิธีการแยกขยะให้ถูกต้อง การแยกขยะเป็นการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ทำให้เรากำจัดขยะได้ถูกวิธีมากขึ้น ลดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ช่วยลดปริมาณขยะ เพิ่มการนำกลับมารีไซเคิล ขยะบนโลกก็จะลดลงด้วย การแยกขยะก็ง่ายนิดเดียว แยกตามสีถัง ถังขยะสีเขียว สำหรับขยะอินทรีย์ ขยะเปียก ขยะอินทรีย์ คือขยะที่เน่าเสียและย่อยสลายได้เร็ว เช่น เศษอาหาร เปลือกผลไม้ เศษผัก เนื้อสัตว์ เศษใบไม้แห้ง ส่วนประโยชน์จากการแยกขยะ สามารถนำไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ใส่ต้นไม้ แปลงผักสวนครัวได้ ถังขยะสีน้ำเงิน ถังขยะสำหรับขยะทั่วไป เป็นขยะที่มักจะย่อยสลายไม่ได้ หรือย่อยสลายยาก แต่ไม่เป็นพิษ และไม่คุ้มค่าต่อการรีไซเคิล จำเป็นต้องหาวิธีกำจัดอย่างถูกวิธี เช่น ซองขนม ถุงพลาสติก ภาชนะปนเปื้อนอาหาร กล่องโฟม กระดาษชานอ้อย ถังขยะสีเหลืองสำหรับขยะรีไซเคิล ขยะรีไซเคิลก็คือขยะที่เราทิ้งไปแล้ว แต่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้อีกครั้ง ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แล้วทิ้ง เช่น ขวดพลาสติก ถุงพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋อง กล่องกระดาษ กระดาษ ประโยชน์จากการแยกขยะ สามารถผลิตขาเทียม ผลิตหลังคารีไซเคิล ผลิตหลอดไฟ ถังขยะสีแดงสำหรับขยะอันตราย ขยะอันตรายคือขยะที่มีสารปนเปื้อนวัสดุอันตรายชนิดต่างๆ เช่นสารพิษ วัตถุติดเชื้อ วัตถุกัดกร่อน เช่น ถ่านไฟฉาย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ยาหมดอายุ กระป๋องสเปรย์ ส่วนประโยชน์จากการแยกขยะ แยกเพื่อนำไปจำกัดอย่างถูกวิธี เพื่อไม่ให้รั่วซึมลงแหล่งน้ำหรือชั้นผิวดิน
ขยะเป็นสิ่งที่เกิดจากเราทุกคนนะคะเด็กๆ การช่วยลดปริมาณขยะ เราทุกคนจะต้องแยกขยะตามประเภทของขยะแต่ละประเภทนะคะ ก่อนที่จะทิ้งทุกครั้งค่ะ และจะได้ง่ายต่อการกำจัดขยะในขั้นตอนต่อไป และยังจะช่วยให้ชุมชนของเราน่าอยู่มากขึ้นด้วยค่ะเด็กๆ ต่อไปเป็นพลังงานของเด็กๆค่ะ วันนี้คุณครูให้เด็กๆโยงเส้นจำแนกขยะลงถังให้ถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย